หนังสือเสียงชุดมังกรหยกภาคหนึ่งกิมยงประพันธ์จำลองพิษนาคาแปลเรียบเรียงมนุษย์ลุงเรนเจอร์อ่านแทร็กที่12เมื่อชายวัย30เอี้ยวตัวเคลื่อนไหวจึงได้เห็นขวานด้ามสั้นสำหรับใช้ตัดฟืนของชาวป่าและคมขวานมีรอยบิ่นสองแห่งเหน็บไว้ที่เอวอีกเล่มหนึ่งขณะนี้มีเสียงฝีเท้าคนเดินมาอีกสองคนหญิงนั้นร้องทักทายขึ้นก่อนว่าดีจริงโงกอซึ่งแปลว่าพี่ชายคนที่ห้าลักกอพี่ชายคนที่หกพี่ท่านทั้งสองมาพร้อมกันทีเดียวเมื่ออ้วนง่วนเรียกหันไปดูเห็นชายท่าทางเข้มแข็งทะมัดทะแมงร่างกายกำยำสูงใหญ่เป็นผู้เดินนำหน้าลองประมาณน้ำหนักตัวเห็นที่เกินกว่า300ชั่งร่างนั้นคลุมผ้าทั้งร่างมีแต่เหงื่อไคลเป็นมันและหน้าอกเต็มไปด้วยขนหนาและเสื้อมิได้กลัดกระดุมตลอดแขนที่ถกเสื้อขึ้นไว้สูงเต็มไปด้วยขนหนาดำยาวประมาณสักนิ้วเศษขึ้นคลุมดกดำมืดไปหมดท่าทางคล้ายจะเป็นคนฆ่าหมูหรือวัวหากแต่ชายผู้นี้ไม่มีมีดสำหรับฆ่าสัตว์ติดตัวมาคนที่เดินตามหลังมาอวัยวะทุกส่วนของร่างกายนั้นสั้นใบหน้าขาวสะอาดเกลี้ยงเกลาสวมเสื้อหมวกใบเล็กๆในมือถือตะกร้าที่สานด้วยไม้ไผ่แลตาช่างท่าทางราวกับพ่อค้าของชำเมื่อคนทั้งสองต่างทักทายปราศัยกันตามธรรมเนียมแล้วก็เข้าไปนั่งกันคนละโต๊ะอ้วนง่วนเรียกได้คิดว่าบรรดาผู้ที่มารวมพบกันนี้ท่าทางเป็นผู้มีฝีมือและบางคนเห็นทีเป็นแต่พวกอยู่ในตลาดแต่การทักทายแสดงเป็นพี่น้องกันกำลังคิดอยู่ในใจมีเสียงม้าร้องจากข้างล่างดังขึ้นมาพร้อมกับมีเสียงร้องแสดงความเจ็บปวดชายท่าทางเป็นพ่อค้าก็หัวเราะพลางก็กล่าวว่าซากอข้าพเจ้าคิดว่ามีคนจะมาขโมยม้าจุ้ยห่วงอึ้งของพี่ท่านอีกแล้วชายอ้วนเตี้ยก็หัวเราะแล้วตอบว่า <laughs> ถ้าเป็นเช่นนั้นก็นับว่าเป็นกรรมของมันเองช่างมันเถิดอย่าได้ไปสนใจอะไรกับมันเลย อ้วนง่วนเรียกได้ยินคำตอบดังนั้นก็ยื่นศีรษะชะโงกลงไปเบื้องล่างเห็นชายฉกรรจ์สองคนนอนกลิ้งอยู่กับพื้นดินส่วนป่าก็ส่งเสียงร้องครวญครางออกมาด้วยความเจ็บปวดด้วยเสียงร้องของคนทั้งสองดังประสานกันจนทำให้เจ้าของร้านกับคนรับใช้ต้องถลันออกไปดูเมื่อมองเห็นชายทั้งสองกลิ้งอยู่บนพื้นก็หัวเราะแล้วว่า <laughs> ไอ้ขโมยหน้าโง่เท่าที่ม้าเตะเจ้าไม่ถึงตายก็นับว่าสงเคราะห์ดีแล้วเรื่องลองดีขโมยม้าตัวนี้เห็นทีจะไม่สำเร็จแน่กระไรลองถามชื่อแท้ของท่านหันซาเอียดูเสียก่อนสมน้ำหน้าแล้วที่เจ้ากลับกล้าบังอาจแตะต้องม้าของท่านและยังไม่ลุกขึ้นไปขอโทษท่านเสียอีกหรือผู้คนที่ล้อมวงดูอยู่ต่างพากันโจทย์ต่างๆนานาบางคนก็ว่าหมาวิเศษของท่านหันซาเอียตัวนี้แสนรู้ยิ่งกว่าคนบางคนเสียอีกแทนที่จะขโมยเอาไปได้กลับโดนเตะเสียอาการหนักมันช่างไม่รู้จักอะไรเสียเลยบางคนก็ว่าไอ้สองคนนี้มันอยากตายเองขโมยที่ไหนไม่ไปกลับมาขโมยในเมืองเกียเฮงเจ้าสองนักหัวขโมยพยายามลุกขึ้นจากพื้นแต่ลุกไม่ได้ขัดยอกไปทั้งร่างได้แต่ส่งเสียงร้องครวญครางอยู่ไม่ขาดระยะทันใดก็มีเสียงดังคล้ายกับเหล็กกระทบก้อนหินใหญ่มาแต่ไกลผู้ที่มุงล้อมดูนักหัวขโมยต่างก็เหลียวไปดูทางหัวเลี้ยวพร้อมกันและเห็นชายพิการแต่งกายด้วยเสื้อผ้าปุปะเดินมาแต่ไกลมือซ้ายถือเหล็กเคาะมาตามแผ่นหินทางนั้นมาแสดงว่าเท้าพิการและตาบอดอีกด้วยไม้เท้าเหล็กนั้นใช่แต่จะเป็นเครื่องมือคลำทางยังใช้เป็นที่ค้ำยันพยุงกายอีกด้วยที่ไหล่ขวาแบกสามง่ามปลายสามง่ามนั้นก็แขวนร่างเสือดาวที่ถูกตีตายไปแล้วกำลังเดินขโยกขยเยกมาอ้วนง่วนเรียกเห็นดังนั้นรู้สึกว่าความพิการของชายคนนี้ดูขัดกันไปหมดเพราะไม่เคยมีคนตาบอดขาพิการคนไหนสามารถล่าสัตว์ได้มีหนำซ้ำเสือดาวตัวที่แขวนอยู่บนสามง่ามเป็นเสือดาวขนาดใหญ่และดุร้ายมากชายตาบอดเท้าพิการมีท่าทีเหมือนรู้เรื่องของนักขโมยม้าก่อนพอเดินมาถึงหน้าร้านขายอาหารจึงร้องถามคนเจ็บว่าโดนม้าเตะที่สำคัญตรงไหนเล่าเจ้าคนหนึ่งก็ร้องคลางออกมาว่ามันเตะเข้าที่เข่าซ้ายพอดีชายพิการร้องออกมาคำหนึ่งพลางก็ยื่นไม้เท้าเหล็กออกไปจี้ที่เอวของมันเจ้าคนนั้นก็ร้องโอยขึ้นมาทันทีแล้วลุกลี้ลุกลนจะเพ่นหนีไปแต่ไม่อาจโจรหนีไปได้ด้วยว่าที่เอว ตรงที่ถูกจี้เสียวแป๊บเหมือนถูกคมมีดแหลมแทงเอาไว้เจ้านักขโมยม้าเกิดโทสะร้องด่าออกไปว่าไอ้ขอทานตาบอดเหตุไฉนมาแกล้งเราว่าแล้วก็ชูแขนขึ้นทั้งสองข้างโถมเข้ามาหมายจะเค้นคอชายตาบอดให้ตายไปกับมือที่จริงชายนักหัวขโมยเจ็บปวดจนไม่อาจเหยียดแขนเท้าทรงกายลุกขึ้นได้แต่บัดนี้หัวเข่าหายเจ็บแล้วอาการโถมเข้ามาแทนที่จะทำร้ายชายตาบอดให้สมแค้นนักขโมยม้ากลับยืนนิ่งตะลึงงงงันมือทั้งสองที่ชูยกขึ้นอย่างเกร็งค่อยลดลงแล้วประสานกันทำความเคารพปากก็พร่ำว่าข้าพเจ้าขอบคุณผู้อาวุโสท่านที่ทำการช่วยชีวิตข้าพเจ้าไว้ทีแรกข้าพเจ้ามิทราบว่าท่านผู้มีพระคุณเป็นใครจึงได้กล่าวคำสามหาวล่วงเกินขอท่านตัวเอียจงโปรดอภัยให้ด้วยเถิดเจ้านักขโมยม้าคนนั้นหันมาพูดกับเพื่อนตนว่าเจ้าจงพยายามลุกขึ้นมาอ้อนวอนให้ท่านตัวเอียช่วยรักษาให้จะได้หายเหมือนเราทันทีเพื่อนนักขโมยม้าพยายามขยับกายจะลุกขึ้นแต่ไม่สามารถจะทรงกายลุกได้ซ้ำความเจ็บปวดทวีขึ้นมาอีกกระนั้นก็ยังฝืนกล่าวว่าท่านตัวเอียขอความกรุณาโปรดรักษาให้ข้าพเจ้าบ้างไอ้ม้าตัวนั้นเตะเอาที่หน้าอกพอดีทำให้ข้าพเจ้าเกือบจะไม่มีชีวิตรอดอยู่ได้แล้วเสียงอันน่าสมเพชทำให้ชายตาบอดขาพิการรีบเข้าช่วยทันทีมือขวาถือไม้เท้าไว้มือซ้ายเอื้อมไปลูบคลำหน้าอกทำมือขยุ่มไปที่รักแร้ทั้งสองข้างดูไม่ผิดเหมือนนักเล่นกลจนเพื่อนหัวขโมยนั้นทนจักกะจี้ไม่ได้ต้องหัวเราะออกมาพร้อมกับอาเจียนหน้าอกที่ถูกเท้าม้าก็หายเจ็บปวดสิ้นจึงรีบคุกเข่าลงคำนับกับพื้นเอาศีรษะโขกลงไปหลายครั้งพร้อมกับกล่าวว่าท่านหมอเทวดาบุญคุณที่ท่านช่วยเหลือข้าพเจ้าครั้งนี้จะมิขอลืมจนวันตายชายตาบอดไม่สนใจนักพอรู้ว่าขโมยสองคนหายเป็นปกติก็ย่างเท้าก้าวขึ้นบันไดไปชั้นบนอ้วนง่วนเรียกรู้สึกว่าการที่ตนตามชายร่างเตี้ยขึ้นมาบนร้านขายอาหารนี้ได้พบเห็นแต่สิ่งประหลาด บางคนเห็นประจักษ์ว่ามีวิชาความรู้ขณะนั้นชายตาบอดเดินขึ้นมาแล้วเหวี่ยงร่างเสือดาวลงกับพื้นตะโกนบอกคนรับใช้ว่า นี่แน่พวกพ้องทั้งหลายจงเอาเจ้าเสือดาวตัวนี้ไปจัดการชำแหละเอากระดูกไปต้มน้ำแกงมาหลายๆชามระวังอย่าแล่ให้หนังขาดด้วยพวกคนใช้รับคำแล้วช่วยกันหามเสือดาวออกไปจัดการทันทีชายตาบอดชี้นิ้วมาทางอ้วนง่วนเรียกนั่งอยู่บอกกับคนใช้อีกคนหนึ่งที่ยังคอยต้อนรับอยู่ว่าเจ้าจงตัดเนื้อของมันมาสักสองชั่งเราจะให้คนผู้นั้นลองชิมรสของมันดูบ้างอย่าช้านะรีบจัดการเอามาโดยเร็วอ้วนง่วนเรียกได้ยินดังนั้นก็ตกตะลึง นึกสงสัยว่าเหตุไฉนคนตาบอดสามารถเห็นได้ว่ามีคนนั่งอยู่ท่านใดนั้นทุกคนที่มาถึงก่อนก็พากันลุกขึ้นยืนแล้วพร้อมกับร้องบอกว่าตัวกอซึ่งแปลว่าพี่ชายใหญ่หญิงสาวเจ้าของพายทองเหลืองลุกขึ้นเดินตรงไปยังโต๊ะที่ตั้งอยู่ทางด้านตะวันออกยกมือตบไปที่เก้าอี้แล้วพูดว่าตัวกอที่นั่งของพี่ท่านอยู่ที่นี่ชายตาบอดจึงว่าดีแล้วจากนั้นก็กล่าวถามอีกว่ายี่ตียังมาไม่ถึงหรือคนที่มีรูปร่างเหมือนนักฆ่าสัตว์ก็ตอบว่าประเดี๋ยวคงจะมาข้าพเจ้าได้ข่าวว่าขณะนี้ยี่กอเดินทางมาถึงเมืองเกียเฮงแล้วชายตาบอดพยักหน้าเดินตรงไปยังเก้าอี้ตัวที่หญิงสาวตบเมื่อตะกี้แล้วก็หย่อนกายลงนั่งอ้วนง่วนเรียกจึงทราบว่าชายพิการผู้นี้ตาบอดแน่มาดว่าประสาทหูมีความว่องไวเป็นพิเศษและการที่หญิงสาวตบเก้าอี้ให้มีเสียงดังเพียงฟังเสียงนั้นก็ยังทราบได้ว่าที่ตั้งของเก้าอี้อยู่ที่ไหนและทราบได้ว่า ตนนั่งอยู่ที่ใดเป็นว่าเสียงเคลื่อนไหวบังเกิดให้ได้ยินเพียงนิดเดียว ฟังออกได้ เหมือนเห็นด้วยลูกในตา อ้วนง่วนเรียกชอบคบหาคนมีวิชาความรู้ครั้นมาเห็นแต่ละคน บนร้านขายอาหารแห่งนี้เข้า ก็ใครจะคบหาสมาคมด้วย โดยมิเลือกว่าบุคคลนั้นเป็นผู้ใดมาจากไหนทันทีที่ตัดสินใจอ้วนง่วนเรียกผุดลุกขึ้นจากเก้าอี้ของตนเพื่อจะกล่าวคำขอบใจชายตาบอดที่บอกให้เนื้อเสือดาวแก่ตนเป็นหนทางรู้จักกัน ทันใดนั้นมีคนผู้หนึ่ง สวมรองเท้าหนัง กำลังก้าวขึ้นมาอ้วนง่วนเรียกถึงกับสะดุ้งและชะงักงันด้วยชายที่ขึ้นมาใหม่นั้นคือชายนักรบที่ถือพัดขาดสกระปกนั่นเอง พัดเล่มนั้น โบกสะบัดขึ้นมาก่อนอยู่ไหวๆแล้วร่างของนักรบขมุกขมอม ก็ปรากฏขึ้นมาเต็มตัว อ้วนง่วนเรียกจำได้แม่นยำว่าเป็นคนเดียวกับที่ว่าเสียดสีตนในที่พักเดินทาง ด้วยโทสะที่ตนถูกขโมยเงิน กลับมาสู่อ้วนง่วนเรียกอีกชายวัยกลางคนผู้นี้ขโมยเงินของตนไปแน่ และชายวัยกลางคนเมื่อเดินขึ้นมาประจันหน้ากับอ้วนง่วนเรียกก็ยิ้มแสยะท้าทาย พร้อมกับทำหน้าล้ออยู่ในทีขณะที่หันไปทักทายกับคนเหล่านั้นชายผู้ขึ้นมาบัดนี้แท้จริงก็คือยี่กอหรือน้องชายคนที่สองของชายตาบอดที่เป็นพี่ใหญ่ ซึ่งอยู่ในโต๊ะ กลุ่มนั้นอ้วนง่วนเรียกเห็นดังนั้นจึงหยุดยั้งความตั้งใจที่จะไปขอบคุณชายตาบอดแต่เพียงนั้นเพราะบันดาลโทสะเมื่อเห็นหน้าชายผู้นี้เข้าใจหนึ่ง อยากจะจัดการเสียให้สมแค้นแต่แล้วคิดว่าท่าทีของคนเหล่านี้ล้วนแต่เป็นผู้มีวิชาความรู้อ้วนง่วนเลี่ยค่อยอดกลั้นโทสะลงและคอยดูท่าทีของฝ่ายนั้นก่อนชายผู้มาทีหลังพอดื่มสุราเข้าไปจอกหนึ่งก็โคลงศีรษะไปมาแล้วกล่าวเป็นคำโคลงขึ้นว่าทรัพย์อันไม่บริสุทธิ์ปล่อยมันไปเง็กเซียนฮ่องเต้กำลังทรงพระพิโรธอันนิสัยอ้วนง่วนเรียกนั้นเป็นคนหนุ่มที่สุขุมอ้วนง่วนเรียกจึงนิ่งเฉยชายผู้กล่าวคำโคลงหลวงเงินแท่งออกมาจากอกเสื้อวางเรียงรายอยู่บนโต๊ะ10 กว่าแท่งอ้วนง่วนเรียกมองเห็นลักษณะเงินแท่งเหล่านั้นแล้วจำได้ว่ามันเป็นเงินของตนที่หายไปอ้วนง่วนเรียกพยายามสะกดโทสะมิให้บังเกิดขึ้นถึงแม้เงินเหล่านั้นวางเย้ยหยันท้าทายอยู่ต่อหน้าต่อตาก็ตามอ้วนง่วนเรียกจึงสะกดใจนั่งคิดแต่ในใจว่าชายเจ้าของพัดขาดสกรปรกช่างมือเบาสามารถล้วงเงินในอกเสื้อของตนไปได้หมดสิ้นโดยตนเองไม่รู้สึกตัวเลยในขณะที่เดินสวนกันและใช้พัดแตะลงมาที่ไหล่ของตนเป็นการอำพรางเท่านั้นอ้วนง่วนเรียกได้ยินชายในกลุ่มนั้นพูดกับชายเจ้าของพัดเหมือนจะกระทบกระเทียบตนว่ายี่กอวันนี้เห็นร่ำรวยมาจากไหนกระมังจึงโกยเงินออกจากกระเป๋ามากองไว้มากมายถึงเพียงนี้ยี่กอท่านรวยการพนันมาหรือว่ามีโชคในทางไหนและผู้ใดหนอที่เคราะห์ร้ายยี่กอท่านจึงถ่ายกระเป๋าเอามาได้อย่างง่ายดายเช่นนี้ <laughs> พัดที่โบกสะบัดเหมือนกำลังรับความร้อนอย่างเต็มประดาทั้งที่นั่งอยู่ในร้านอาหารริมทะเลสาบลมพัดเข้ามาไม่ขาดสายชายเจ้าของพัดก็ตอบว่าซิกง่วยเจ้านี้นิสัยเสียอยู่อย่างหนึ่งเจ้ารู้แล้วมิใช่หรือหญิงนั้นก็พยักหน้าพลางก็พูดว่ายี่กอท่านคงจะเอาจากฝ่ายโน้นกระมังพวกเราจะได้ช่วยผู้นั้นใช้เงินบ้างอ้วนง่วนเรียกรู้ว่าตนถูกชายคนนั้นพูดเสียดสีแต่ก็ระงับใจให้สติตนเองอยู่ในใจชายวัยกลางคนใช้พัดโบกเงินอยู่อย่างภูมิใจเมื่อหญิงนั้นกล่าวจบลงชายวัยกลางคนก็ถอนใจแล้วพูดว่าเฮ้อเราว่าเสียดสีอยู่นิดเดียวที่เป็นเงินของฝ่ายโน้นออกจะมีกลิ่นเหม็นแต่คงใช้ได้ดี <laughs> ทุกคนที่ได้ฟังต่างก็หัวเราะไปตามๆกันอ้วนง่วนเรียกตรวจดูเครื่องแต่งกายของตนซึ่งแต่งอย่างแบบของจีนก็ไม่เห็นมีที่ใดผิดเพี้ยนแต่แล้วอ้วนง่วนเรียกก็กวักมือเรียกคนรับใช้ให้เข้ามาหาแล้วกระซิบสั่งว่าโต๊ะอาหารทั้ง9โต๊ะที่จัดขึ้นสำหรับคนเหล่านั้นตกเป็นหน้าที่เราจะจ่ายทรัพย์เองพอพูดพลางก็ล้วงเอาทองออกจากอกเสื้อ2แท่งมามอบให้พร้อมกำชับอีกครั้งชายตาบอดได้ยินถ้อยคำเหล่านั้นถนัดแม้อยู่ห่างก็ตามจึงร้องบอกแก่คนเหล่านั้นว่าพี่น้องทั้งหลายบัดนี้คนจ่ายค่าอาหารให้เราแล้วพวกเราจงกินตามสบายเถิด <laughs> พลางก็หัวร่ออย่างชอบใจชายวัยกลางคนแต่งตัวเป็นนักรบมองมาที่อ้วนง่วนเรียกทันทีผงกศีรษะพลางก็ยิ้มแล้วพูดว่าผู้หญิงที่ท่านฉุดมานั้นไม่ได้มาด้วยหรอกหรืออ้วนง่วนเรียกพยายามสะกดกลั้นโทสะเต็มกำลังเพราะกลัวจะเสียความตั้งใจจึงหันหน้าไปประหนึ่งไม่ได้ยินคนทั้ง7กำลังนั่งประจำอยู่7โต๊ะแล้วอีก2โต๊ะยังไม่มีผู้มานั่งดังนั้นทั้ง7ต้องรอต่อไปด้วยการดื่มสุราและสนทนากันไปพลางเพียงครู่ก็มีเสียงร้องอมีทอหุดซึ่งแปลว่าโอมมุนีตัสสะดังก้องขึ้นมาก่อนและยังไม่เห็นตัวผู้ร้องก้องอ้วนง่วนเรียกประหลาดใจยิ่งนักแต่ละคนที่มานัดพบกันล้วนแสดงความน่าประหลาดผิดคนธรรมดาและคนที่ใช้เสียงนั้นมาก่อนนี้นึกไม่ออกว่ามีความหมายอย่างใดท่านใดชายตาบอดก็เอ่ยขึ้นว่าเกียวบักไต้ซือมาถึงแล้วซึ่งหมายถึงท่านอาจารย์เกียวบักพอสิ้นคำก็ลุกขึ้นยืนทันทีคนทั้งหมดก็ลุกขึ้นยืนตามเป็นการตอบรับท่านใดเสียงร้องอย่างเดิมก็กังวานขึ้นมาอีกด้วยระยะใกล้ร่างผอมสูงดังท่อนไม้ ของหลวงจีนองค์หนึ่งปรากฏกายขึ้นมาถึงบันไดชั้นบนอาการเดินเหมือนว่าเท้าทั้งสองมิได้แตะต้องพื้นเลยแต่ว่องไวรวดเร็วอายุในวัย40เศษ นุ่งห่มผ้าสีแดงคล้ำสวมเสื้อสีเหลืองชั้นในถือท่อนไม้ที่ปลายข้างหนึ่งถูกเผาจนไหม้เกรียมมาด้วยอ้วนง่วนเรียกลอบพิจารณาดูแล้วก็สงสัยว่าเป็นไม้สำหรับทำอะไรเมื่อทั้งหมดทักทายปลาใสกันตามธรรมเนียมเสร็จแล้วชายแต่งกายนักรบก็ถือพัดเดินนำหลวงจีนไปยังโต๊ะอาหารที่ว่างอยู่จากนั้นหลวงจีนย่อกายรับคำเชื้อเชิญพลางก็กล่าวว่าบุคคลผู้นั้นได้มาสู่สำนักของข้าพเจ้าแต่ตัวข้าพเจ้าเองมิได้เป็นคู่ต่อสู้ด้วยขอขอบใจท่านทุกคนที่ได้ช่วยเหลือข้าพเจ้าด้วยคุณธรรมบุญคุณครั้งนี้ของท่านทั้งหลายใหญ่หลวงยิ่งนักชายตาบอดก็เอ่ยตอบว่าท่านเกียวบักไต้ซือหาควรที่จะเกรงใจจนเกินควรไม่พวกข้าพเจ้าทั้งเจ็ดนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านไต้ซืออยู่เสมอบุคคลผู้นั้นถือว่าตนมีกำลังฝีมือกล้าแข็งและทำตัวเป็นศัตรูกับไต้ซือโดยไม่คิดว่าในแคว้นกังหนำยังมีผู้กล้าหาญอีกหลายคนแม้ท่านไต้ซือจะไม่มาแจ้งให้ทราบแต่ถ้าพวกข้าพเจ้าทราบเข้าแล้วก็จะไม่ยอมคนผู้นั้นเป็นอันขาดพอพูดขาดคำท่านใดนั้นคนที่9ซึ่งมาช้ากว่าทุกคนก็มาถึงเสียงบันไดลั่นเป็นขั้นเหมือนถูกกระแทกด้วยของหนักไหวสถานแทบจะพังเจ้าของร้านขายอาหารตกใจร้องก้องเกรงว่าบันไดที่สร้างเอาไว้ใหญ่โตแข็งแรงนั้นจะหักลงมาและฝีเท้าที่ก้าวหนักโครมครามตึงตังทำให้ขั้นบันไดหักไปสองขั้น ฉับพลัน ร่างของนักพรตในลัทธิเต๋า พร้อมด้วยกระถางทองเหลืองที่ถืออยู่ในมือก็โผล่ขึ้นมาอ้วนง่วนเรียกมองดูและรู้สึกตระหนกเพราะนักพรตผู้นี้เคยมีเรื่องกับตนมาครั้งหนึ่งแล้วอันการที่อ้วนง่วนเรียกได้รับแต่งตั้งจากพระราชบิดาให้เป็นตัวแทนมาสู่แผ่นดินสองในครั้งนี้มีความมุ่งหมายที่จะเกลี้ยกล่อมบรรดาขุนนางผู้ใหญ่ให้เป็นไส้ศึกแก่ตนเพื่อรุกรานแผ่นดินจีนในภายหน้าฉะนั้นเมื่อทางแผ่นดินจีนส่งขุนนางผู้หนึ่งนำเครื่องราชบรรณาการไปถวายกษัตริย์ไต้กิมก๊กอ้วนง่วนเลียกจึงเกลี้ยกล่อมเฮ่งเต้ากังราชทูตจีน ซึ่งเป็นคนโลภสำเร็จแล้วอ้วนง่วนเลียกก็เดินทางมาแผ่นดินจีนพร้อมด้วยเฮ่งเต้ากังเมื่อถึงเมืองหลินอานหูเฮ่งเต้ากังชักนำให้อ้วนง่วนเลียกร่วมมือกับหันแถอุยเส้งเสียงอ้วนง่วนเลียกเห็นการใหญ่สำเร็จลงได้โดยง่ายก็รู้สึกปีติแต่เฮ่งเต้ากังขุนนางทรยศอยู่ไม่ได้นานก็ถูกนักพรตศาสนาเต๋าคือเสี่ยงชุนจื้อคูชู่กีฆ่าตายศพของเฮ่งเต้ากังก็สูญหายไปหันแถอุยและอ้วนง่วนเรียกทราบต่างตกใจเกรงความลับจะแพร่งพลายออกไปเพราะหันแถอุยรู้ว่าคนสำคัญที่ขัดขวางการงานของตนนี้ได้แก่ซิมเสียจิกเจ้าสำนักวัดจงอิ่วควงคนผู้นี้มีความรู้ทั้งฝ่ายบุญและฝ่ายบูและรักชาติบ้านเกิดเมืองมารดาเป็นที่ตั้งชาวจีนต่างก็มอบความเชื่อถือให้เพื่อขัดขวางงานของขุนนางทรยศเหล่านั้นโดยให้กำจัดพวกที่คิดการเป็นไส้ศึกเสียก่อนอ้วนง่วนเรียกจึงให้สอบหาตัวผู้ฆ่าเฮ่งเต้ากัง เมื่อทราบตัวการแล้ว อ้วนง่วนเรียกพร้อมด้วยทหาร ก็นำกำลังติดตามจับผู้ขัดขวาง จนถึงหมู่บ้านงูเกชุน เกิดต่อสู้กับคูชู่กี ผู้ที่มีกำลังฝีมือฆ่าทหารล้มตายลงตัวเองก็ถูกเกาทันมือขว้างเกือบสิ้นชีวิตดีแต่นางเปาเสียยอช่วยเหลือจึงรอดมาได้เมื่อหนีออกจากบ้านเปาเสียยอแล้วอ้วนง่วนเรียกก็มุ่งตรงไปหาหันแถอุยและพักรักษาแผลจนหายเป็นปกติอ้วนง่วนเรียกจึงให้คนสนิทสืบหานางเปาเสียยอผู้มีเมตตาคุณแก่ตนและรู้สึกรำลึกถึงไม่ขาดเมื่อได้รับเรื่องแล้วอ้วนง่วนเลียก็ขอให้หันแถอุยจัดทหารไปจับกลุ่มตัวเอี้ยทิซิมและก๊วยเซาเทียนส่วนตัวเองคอยทีอยู่ในขณะที่นางกำลังตกอยู่ในอันตรายอ้วนง่วนเลียกได้เข้าช่วยนางไว้จนกระทั่งนางต้องเดินทางติดตามมาด้วยเหตุดังกล่าวแล้วอ้วนง่วนเลียกมีความตกใจกลัวคูชู่กีผู้เคยยิงตนด้วยเกาทันมือจนเกือบจะเอาชีวิตไม่รอดแต่เมื่อเห็นว่าคูชู่กีจำตนไม่ได้อ้วนง่วนเลียกก็ค่อยคลายใจและสำรวมกิริยาเอาไว้ให้พ้นพิรุธพร้อมทั้งให้มีความสงสัยว่าทำไมนักพรตผู้นี้ ถือกระถางทองเหลืองมาด้วยเหตุใดอันกระถางใบนี้แท้จริงเป็นภาชนะสำหรับเผากระดาษเงินกระดาษทองในวัดมีน้ำหนักประมาณ400ชั่งคูชู่กีนำมาใช้เป็นภาชนะสำหรับใส่สุราโดยที่คูชู่กีไม่ต้องใช้กำลังหยิบยกเพราะสำหรับคูชู่กีแล้วน้ำหนักกระถางทองเหลืองนี้เท่ากับไหสุราธรรมดาธรรมดาเท่านั้นหลวงกีนเกียวบักเอ่ยขึ้นว่าบัดนี้ท่านผู้อาวุโสก็มาถึงกันแล้ว ข้าพเจ้าขอแนะนำให้ท่านรู้จักผู้กล้าหาญทั้งเจ็ดแห่งแคว้นกังหนำนี้ด้วยคูชู่กีก็ก้มศีรษะลงแล้วกล่าวว่าเมื่อกี้ข้าพเจ้าไปยังที่สำนักแต่ท่านพระลูกวัดแจ้งว่าท่านให้มาพบกันที่ตึกจุ้ยเซียนเหลาแห่งนี้ข้าพเจ้าขอชมท่านที่ล่วงรู้การมาของข้าพเจ้าท่านจึงได้เชิญบรรดามิตรมาพร้อมกันข้าพเจ้าเคยได้ยินกิตติศัพท์เลื่องลือชื่อของท่านผู้กล้าหาญทั้งเจ็ดแห่งแคว้นกังหนำมานานแล้วบัดนี้โชคดีเหลือเกินได้มาพบกันอยู่พร้อมหน้าหลวงจีนเกี่ยวบักหันมา แจ้งคนทั้งเจ็ดว่าท่านผู้นี้ก็คือเสี่ยงชุนจื้อคูชู่กี ซึ่งเป็นผู้ที่ท่านทุกคนอยากพบมานานวันนี้นับว่าเป็นโอกาสอันดีงามของท่านทั้งหลายด้วย อันผู้กล้าทั้งเจ็ดแห่งแคว้นกังหนำนี้คนที่ตาบอดแซ่กัวชื่อเต็งอักมีฉายาว่าปวยเทียนเปียนฮกซึ่งหมายถึงค้างคาวกลางหาวเป็นพี่คนใหญ่คนที่สองแต่งตัวเหมือนนักรบและถือพัดเป็นอาจินแซ่จู ชื่อชงฉายาว่าเมี่ยวซิ่วจือเซงซึ่งแปลว่ามือวิเศษเป็นพี่คนที่สองชายร่างอ้วนเตี้ยขี่ม้ามาเป็นพี่คนที่สามแซ่หันชื่อปอกือมีฉายาว่าเบอวงซินซึ่งแปลว่าเทพเจ้าแห่งม้าคนที่หาบฟืนเป็นพี่ที่สี่แซ่น่ำชื่อฮียินมีฉายาว่าน่ำซัวเจียวจื้อซึ่งหมายถึงคนตัดฟืนพี่คนที่ห้าคือผู้ที่มีรูปร่างใหญ่คล้ายคนฆ่าสัตว์แซ่เตียวชื่ออาแซฉายาว่าเชี่ยมีทอ ซึ่งหมายถึงพระอรหันต์ยิ้มพี่ที่หกคนที่มีรูปร่างคล้ายกับพ่อค้าแซ่ส่วนชื่อกิมหวดมีฉายาว่าเน่าฉีเฮียบอุ่นซึ่งหมายถึงผู้กล้าหาญที่ซ่อนกายอยู่ในตลาดคนสุดท้ายเป็นหญิงสาวที่แต่งกายเป็นคนจับปลานั้นแซ่หันชื่อเสียวยงมีฉายาว่าเวียดนึงเกี่ยมซึ่งหมายถึงกระบี่หญิงสาวแคว้นเวียดเป็นผู้กล้าหาญใน7คนซึ่งนางเป็นผู้มีอายุเยาว์กว่าทุกคนหลวงจีนเกี่ยวบักก็แนะนำให้รู้จักกันโดยตลอดสิ้นแล้วคูชู่กีก็ยังมิได้วางกระถางทองเหลืองในมือลงคงถือไว้เหมือนไม่รู้สึกเมื่อยล้าประการใดท่ามกลางการลอบแอบดูของอ้วนง่วนเรียกและจดจำชื่อแซ่คนเหล่านั้นไว้ได้หมดสิ้น